ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SK Auto ช่องที่รวมพลังแห่งนวัตกรรมความเร็วและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ด้วยกัน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่ล้ำหน้าที่สุดของยุคปัจจุบันอย่างขีปนาวุธ สองพันยี่สิบหก KN-24 ระบบนี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลกด้วยพิสัยการยิงที่ยอดเยี่ยม ความแม่นยำสูงและศักยภาพในการทำลายล้างอันทรงพลัง SK Auto จะพาคุณไปรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับ KN-24 ทั้งในด้านการออกแบบสเปคและเทคโนโลยีที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่สำคัญที่สุดในยุทธศาสตร์การรบสมัยใหม่ KN-24 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นพัฒนาการครั้งใหญ่ของระบบขีปนาวุธยุทธวิธี ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีด้วยความแม่นยำสูงในทุกสภาพแวดล้อม โครงสร้างทางอากาศพลศาสตร์และระบบนำวิถีอัจฉริยะช่วยให้มันเหนือกว่าขีปนาวุธระยะสั้นทั่วไป KN-24 มีขนาดกระทัดรัดเคลื่อนย้ายได้ง่ายและสามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์ม ทำให้เป็นอาวุธที่ยืดหยุ่นและเชื่อถือได้ทั้งในเชิงรุกและรับ ตัวขีปนาวุธสร้างขึ้นจากวัสดุคอมโพสิตชนิดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา เพิ่มทั้งความเร็วและระยะทางโดยยังคงความมั่นคงในการบิน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ช่วยให้สามารถยิงขึ้นสู่วงโคจรได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น เครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งช่วยลดเวลาเตรียมการยิง ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้เกือบจะทันที แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบขององค์การผสมผสานระหว่างความเร็วและความแม่นยำในระบบ KN-24 ในด้านสมรรถนะขีปนาวุธ KN-24 มีระยะยิงโดยประมาณอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำสูง วิธีการยิงเป็นแบบกึ่งบอลลิสติก ซึ่งสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ระหว่างการบินเพื่อต้านการสกัด ระบบนี้ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีการนำวิถีขั้นสูงที่รวมการนำทางเฉื่อยและการแก้ไขด้วยสัญญาณดาวเทียม ทำให้มั่นใจได้ถึงความแม่นยำและการทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ โครงสร้างของ KN-24 ถูกออกแบบมาให้มีสมรรถนะทางอากาศและความล่องหนสูง พื้นผิวของตัวขีปนาวุธเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ ทำให้ยากต่อการตรวจจับรูปทรงทรงกระบอกเรียบพร้อมครีบควบคุมที่ท้ายลำช่วยเพิ่มความมั่นคงในการบินและการควบคุมทิศทางได้แม่นยำในทุกสภาพอากาศ ยานพาหนะปล่อยจรวดของ KN-24 ก็โดดเด่นไม่แพ้กันเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่แบบ แปด ล้อขับเคลื่อนสี่ทิศทางสามารถเคลื่อนที่ได้ดีบนทุกพื้นผิว มีระบบไฮดรอลิกอัตโนมัติสำหรับยกและเตรียมการยิง ทำให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งและเตรียมยิงได้อย่างรวดเร็ว ลดโอกาสถูกตรวจจับหรือโจมตีจากศัตรู คุณสมบัติที่โดดเด่นอีกอย่างของ KN-24 คือความยืดหยุ่นของหัวรบสามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบแบบธรรมดาและแบบพิเศษตามภารกิจ ระบบจุดระเบิดสามารถตั้งค่าให้ระเบิดกลางอากาศหรือทะลุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ระบบเล็งเป้าสามารถปรับเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์เมื่อเชื่อมต่อกับระบบข่าวกรอง ในแง่เทคโนโลยีขีปนาวุธ KN-24 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงระบบขับเคลื่อนให้มีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักสูงขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบินและลดร่องรอยความร้อน เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ใช้เชื้อเพลิงแข็งชนิดพิเศษที่ทำงานได้ดีในทุกสภาพอากาศ ตั้งแต่ร้อนจัดจนถึงหนาวจัดทำให้ KN-24 เป็นขีปนาวุธที่เชื่อถือได้ในทุกภูมิภาค ด้านความเร็ว KN-24 สามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับไฮเปอร์โซนิกทันทีหลังการยิง ทำให้ระบบป้องกันแบบดั้งเดิมแทบไม่สามารถสกัดได้ การปรับทิศทางในช่วงสุดท้ายก่อนถึงเป้าหมายเพิ่มโอกาสในการโจมตีได้อย่างแม่นยำที่สุด แสดงถึงความซับซ้อนของเทคโนโลยีและการออกแบบทางวิศวกรรมชั้นสูง ระบบนี้สามารถยิงได้จากหลายตำแหน่ง ทั้งจากแท่นเคลื่อนที่และจากฐานใต้ดิน เพิ่มความยืดหยุ่นในการรบและทำให้ศัตรูคาดเดาไม่ได้ ใช้เวลาน้อยในการเตรียมยิงและต้องใช้กำลังคนน้อย จึงสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว KN-24 ยังได้รับการปรับปรุงระบบสื่อสารและการควบคุมให้มีความปลอดภัยสูง สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการแบบเรียลไทม์ มีระบบตรวจสอบสถานะการทำงานอัตโนมัติที่ช่วยให้มั่นใจว่าขีปนาวุธพร้อมใช้งานอยู่เสมอ อีกสิ่งที่โดดเด่นของ KN-24 คือความสามารถในการเอาตัวรอดจากการสกัดกั้น ระบบสามารถปรับวิถีการบินเพื่อหลบหลีกการตรวจจับ และสามารถทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่น่าเชื่อถือที่สุดในยุคปัจจุบัน ในกระบวนการผลิตวิศวกรได้ใช้เทคนิคการผลิตความแม่นยำสูงและวัสดุที่มีความแข็งแรงมากขึ้น ทำให้ลดเวลาในการผลิตแต่เพิ่มความทนทาน ส่วนประกอบภายในออกแบบให้มีการกระจายพลังงานที่สมดุลระหว่างระบบขับเคลื่อนและระบบควบคุม ในแง่ยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ KN-24 ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมเชิงกลยุทธ์ ความสามารถในการเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว ความแม่นยำสูง และพลังการทำลายล้างทำให้มันเป็นขีปนาวุธระยะสั้นที่ดีที่สุดในโลก KN-24 ยังผสานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อควบคุมวิถีการบินอย่างชาญฉลาด สามารถปรับพฤติกรรมการบินตามสภาพแวดล้อมได้แบบอัตโนมัติ เพิ่มความแม่นยำโดยลดความจำเป็นในการควบคุมจากมนุษย์โดยตรง ในด้านการบำรุงรักษาระบบมีการออกแบบแบบ modular ทำให้ซ่อมหรืออัปเกรดได้ง่าย โดยไม่ต้องปรับโครงสร้างหลักใหม่ทั้งหมด ทั้งตัวยานปล่อยและขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่างยืดหยุ่นตามภารกิจ ขีปนาวุธ KN-24 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบขององค์การรวมพลังแห่งวิศวกรรมและยุทธศาสตร์เข้าด้วยกัน ด้วยความแม่นยำความเร็วความคล่องตัวและความล้ำสมัยทำให้มันเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก ไม่ว่าจะใช้เพื่อการป้องกันหรือการโจมตี ขีปนาวุธ KN-24 ได้พิสูจน์แล้วถึงประสิทธิภาพในสนามรบจริงและการทดสอบทางเทคนิค แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของวิทยาการด้านอาวุธและเทคโนโลยีทางทหาร KN-24 คือสัญลักษณ์ของอนาคตในโลกของขีปนาวุธ ด้วยคุณสมบัติที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ระยะยิงที่ไกลขึ้นระบบควบคุมอัจฉริยะและการเตรียมยิงที่รวดเร็วทำให้มันเป็นผลงานชิ้นเอกแห่งนวัตกรรมของยุคสมัย และเช่นเคย SK Auto จะยังคงนำเสนอรีวิวเชิงลึกและข้อมูลที่แม่นยำเกี่ยวกับเทคโนโลยี ยานยนต์และระบบป้องกันประเทศรุ่นใหม่จากทั่วโลก อย่าลืมกดถูกใจแชร์และกดติดตามช่อง SK Auto เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆที่ทรงพลังและน่าตื่นเต้นทุกสัปดาห์